Doraemon ตอน ใจแอนซึเนะสุดยอดคู่ดูโอ
世の中口からで任せさ。調子合わせておべんちゃら。それでもゴリラにゃ通じない。ラジコン壊された。フレンドオブザハート。
และผู้ชนะก็คือคู่หูจิ้งจอกกับกอริลลา
สำเร็จแล้วเจ้าจิ้งจอกเพื่อนรักของฉันโอ้
แม่จ๋า เฮ้ยแม่จ๋าช่วยดูด้วยเอ๊ะ ฝันเหรอ
นั่นน่ะสุดยอดไปเลยนะจ๊ะ
จริงเหรอ อ่ะ
อืม
ซิเนโอ
เป็นอะไรไปอ่ะ
เมื่อคืนฉันฝันร้าย
ฝันเหรอ
ฝันว่าไงเหรอ
เรื่องนั้น
ฝันว่าจิ้งจอก
กับกอริลลา
แข่งร้องเพลงเป็นคู่เหรอ
จ้า
ไอ้ไม่ใช่เรื่องน่าหัวเราะนะ
ฝันกลิ้งอะ
ถ้านั่นเป็นฝันบอกเหตุจะทำยังไงล่ะ
ฝันบอกเหตุ
ประมาณว่าฝันกลายเป็นจริงไงเล่า
จิ้งจอกกับกอริลลาน่ะเหรอ
เอ้ย
เฮ้ยบอกว่าอย่าหัวเราะยังไงเล่า เดี๋ยวเอาใจแอนที่กลายเป็นกอริลลามาให้ดูจริงๆซะหรอกเฮ้อ
เฮ้ยว่าฉันเป็นไรนะ
ยุ้ย กอลี คือว่าจะบอกว่าใจแอนกล้ามใหญ่หล่อล่ำอ่ะเนอะเนอะ
ใช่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 
แหมไม่ต้องเอาความจริงมาพูดแบบนี้ก็ได้นะอันนี้พวกนายใครก็ได้มาจับคู่ดูโอกับฉันทีแด้
จับคู่ดูโอ
จับคู่ดูโอ
เหรอ
เหรอ
แทนแท้นี่ไง
แข่งร้องคาราโอเกะ
พ่อกับแม่ฉันว่าจะไปแข่งร้องเพลงพอดีติดธุระด่วนไปไม่ได้ ฉันเลยว่าจะไปลงแข่งแทนเขาอ่ะถ้าชนะจะได้ไปเที่ยวน้ำพุร้อนฟรีด้วยนะสนหรือเปล่าฮะ
เอ้ยไม่จริงนะ
อะไรกันซึเนโออยากลงแข่งจนตัวสั่นเลยเหรอเนี่ย
เออเปล่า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 ฉันว่าถ้าจะร้องเพลงคู่เนี่ยนะชิซุกะน่าจะเหมาะที่สุด
ฮะ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวสิเดี๋ยวก่อนอ๋อย
เลยน้ำเสียงสุดจะไพเราะนะเนี่ยหน้าตาก็
อ๋อ
โอ้ยเหตุผลฟังเข้าท่าดี
สวย
เออคือว่าเมื่อคืนซาเนโอะเขาฝันด้วยล่ะ
นะ อ่ะ
อาจารย์
เฮ้ย
ฝันว่าไปแข่งร้องคาราโอเกะคู่กับใจแอนแล้วก็ชนะเลิศซะด้วย
อะ นี่โนบิตะ
เฮ้ยจริงเหรอซึเนโอ
แต่ว่าคือฝันก็คือฝันนะ
เฮ้ย
เจ็บเจ็บ
ตัดสินใจได้แล้ว ฝันว่าชนะซะด้วยถือเป็นลางดีอุ้ยนี่ไปซ้อมมาเหอะพวกปาปาออกเร็ว
ฝันร้ายชัดๆนะ
ฝันกลายเป็นความจริงแล้วเป็นเพราะโนบิตะแท้ๆเลย
อ๋อก็มันช่วยไม่ได้นี่
ハンサム金持ちボックスネロイ
ใช่
ไม่ใช่แบบนี้ลองให้มันมีเสียงใสมีลูกคอหน่อยดิ
เออก็ได้
ハンサムか
ผิดแบบนี้ไม่ใช่แกต้องร้องให้เสียงเกรี้ยวกราดดังคลื่น
ตรงไหนที่ไม่ใช่งั้นเหรอ
โอ้ไม่ไหวเลยฟังไม่ออกเลยฮะ
ที่ซัดในทะเลญี่ปุ่นแต่นุ่มเหมือนในทะเลเซโตะ
บางทีเพลงของใจแอนอาจจะไม่เหมาะสำหรับการเอามาร้องคู่ก็ได้อะเนาะจริงไหมล่ะ
ฮะอ่ะอ่ะอ่ะ
แต่ว่าจะไปหาเพลงร้องคู่มาจากไหนกันเล่า
ใจแอนไม่น่ามีมั้ง
มีดิ
อ้าว เหรอ
เพลงที่ซึเนโอะร้องกับฉันในฝันไงเล่าเอาเพลงนั้นมาใช้สักเรียบร้อยจริงเปล่าฮะ
โอ้นั่นมันในฝันใครจะไปจำได้เล่า
สบายใจได้พวกฉันจะทำให้แกหลับแล้วก็หลับอีกจนกว่าจะนึกออกนี่แน่นี่แน่ ว่าไงนึกออกยังนึกออกยัง
ซึเนโอะจะเป็นอะไรไหมนะ
อืมต้องเป็นแน่ๆอยู่แล้วล่ะ ให้ฝันแบบเดิมซ้ำอีกนะนะมันทำได้ที่ไหนเล่า
นี่ แล้วทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
มาทำอะไรสักอย่างกันดีกว่านะ บันไดปีนเข้าฝัน
เฮ้ยบันไดนี่ใช่ปีนเข้าไปในฝันได้อย่างนั้นเหรอ
ฮะแค่กลับไปอัดเพลงในฝันของซีเดีโอเมื่อวานมันก็เรียบร้อย
อ๋อ
อึ๊บอ่ะมาอึ๊บจ้ะฮะ
อ๋อ แล้วทำยังไงถึงจะเข้าไปในฝันได้แล้ว
อ๋อนี่พวกเราก็ต้องหลับก่อนนะถึงจะเข้าไปในความฝันได้ไง
นี่มันตรรกะแบบไหนกันเนี่ย
เออน่าไม่ต้องคิดที่มากเลย
คาใจแบบนี้มันจะหลับลงได้ยังไงกันลูก
เฮ้ยสมเป็นนายเลยเนี่ย เอาละเอ๊ะอ่ะฝันของโนบิตะอยู่ไหนกันนะเนี่ยอยู่ไหนเอ้า
มีความสุข
อ้าวอ้าปากหน่อยสิจ๊ะ
อ้าว มัน
โอ้ยถึงจะเป็นความฝันที่ก็น่าอนาจใจเหลือเกินนะแบบเนี้ย
ที่เจ็บนะโดราเอมอน
เอาล่ะรีบไปก็ได้แล้ว
เออ ขอฝันแบบนี้ต่อไปอีกไม่ได้หรอ
โถ่พอที่อยู่ได้แล้วหยุดเถอะ
เฮ้ย ยายบุกเข้ามาแล้ว
ตายเถอะคิดว่าพวกเรามาเพื่ออะไรกันล่ะ
เฮ้ยเนี่ยเหรอในฝันของโดราเอมอนน่ะ
แบ
อ๋อฝันถึงหุ่นยนต์แกะเหรอ
ไม่มีสาระหรอกนะ อ้าวตรงนี้เลยอ่ะอึ๊บ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวก็รอก่อน จะเปิดล่วงเลย
อ้าวนั่นไง
ช่วยด้วย
เอาละตามไปกันเถอะเร็ว
ครับผู้เข้าแข่งขันระดับต่อไปกอริลลากับจิ้งจอกครับ
ใกล้จะเริ่มแล้ว
อืมโอเค พร้อมแล้ว
世の中口からで任せさ。調子合わせておべんちゃら。それでもゴリラにゃ通じない。ラジコン壊された。
白いものでも黒と言え、お前のものは俺のもの。それでもキツネにつまれた。ギタギタにして
เพลงที่ลึกชะมัดเลยแฮะ
แต่ก็สนุกดีออก
ขอบใจนะช่วยได้มากเลย
ยินดีไม่มีปัญหาหรอก
แต่ว่าเพลงมันพิลึกชะมัดแหละ
อ๋อคิดเหมือนกันเลยล่ะ
ฮะถ้าไฟดับทั่วเมืองก็คงจะดีนะเขาจะได้ยกเลิกงานไปซะฮะ
ไม่เป็นไรหน้าที่รักเขามีใจโกรธดูแลให้อยู่แล้วดิแม่ไม่ก็ตั้งตารอตั๋วเที่ยวน้ำพุร้อนฟรีได้เลยนะไม่เอาแต่ทำงานมาตลอดนี่ควรจะพักผ่อนสักบ้างนะกาบ
อ๋อก็ก็มีส่วนดีนะ
ทีกับพวกเราระดันสร้างแต่ปัญหา
เอ้าเรื่องเพลงว่าไงบ้างฮะ
ได้มาแล้ว
อยู่ในเทปนี่ไงเล่า
ถึงจะไม่อยากก็เถอะ
เอาไหนไหนขอฟังหน่อยดีเอาจุดังยะ ครับผมร้านโกดะครับ เอ้ยยังไม่ได้ของเหรอครับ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 ได้ครับเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับโอ้ยเฮ้ยอ่ะเฮ้ย อ่ะเฮ้ยของของยกเลิกเรื่องการแข่งคาราโอเกะไปก่อนแล้วกัน
อะไรกันทำไมอ่ะ
เสียดายจัง
ดูเหมือนจะส่งของให้ลูกค้าช้าไปวันหนึ่งกันดิเรื่องตั๋วน้ำพุร้อนนั้นช่างเถอะยังไงลูกค้าก็ต้องสำคัญกว่าจริงเปล่า
ไม่ต้องห่วง
ฮะ
เพราะทุกคนช่วยกันต้องทันเวลาอยู่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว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 ดิเดี๋ยวดิ
ดีละ
ไปเลยไปเลย
ฮะ อ้าวใจแอนนายทำของหล่นน่ะ เอ๊ะจะว่าไปแล้วทำไมเราต้องพยายามเพื่อการแข่งคาราโอเกะที่ไม่อยากจะลงแข่งด้วยนะเอ้ยบ้าบอคอแตก
ผู้ที่จะเข้าแข่งขันเชิญประตูสามเลยค่ะ
เฮ้ยทุกคนนะมัวทำอะไรอยู่นะ
ขอโทษครับร้านโกดะมาส่งของครับ
ช่วยประทับตาด้วยครับ
อันนั้นไปทางนู้นเลย
รับทราบ
นี่ล่ะเอา
ทางนู้นทางนู้น
โอเค
เฮ้ยเหลืออีกแค่ที่เดียวเท่านั้นเอง
เฮ้ยทันเฉียดฉิวเลยเนอะ
เออเออ
ไม่หรอกไม่ทันแล้วต่างหาก
เออ
ดูเหมือนฉันจะทำของที่ต้องส่งหล่นหายไปอ่ะขอกลับไปหาก่อนนะ
จะเออโอ้ยยุ่งเลย
พวกนายอุตส่าห์ช่วยฉันแท้ๆขอโทษด้วยนะ
ใจแอน
ฮะ
นี่ นาย นายนายทำของหล่นนะ
นายหอบเลยเหนื่อยเนาะ
ฉันเอามาให้แล้ว
สุเนโอ
คิดแล้วเชื่อว่าซึเนโอะคงอยากจะลงแข่งคาราโอเกะด้วย
นั่นสินับถือ
รักของฉัน
อันดับต่อไปเป็นคู่สุดท้ายของการแข่งแล้วนะครับ
เบอร์สิบหก
เพลงรักในสายฝนที่เดริมาค่ะ
นี่ขนมปังช่วยจำเอาเลยเอาเลย
จำได้ยัง
จำได้เรียบร้อยแล้ว
ต่อไปก็เปลี่ยนชุดนะ
เอากล้องเปลี่ยนชุดเหรอ
เอาละเก๊กหน่อยเก๊กเก๊กเก๊ก
นี่
โทษถัง
เฮ้ยทันพอดี
ไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ยโนบิตะ
ไว้อธิบายทีหลังก็แล้วกันนะ
ไปกันเถอะ
อืม
อันดับต่อไปนะครับเป็นการแข่งขันด้วยเพลงที่แต่งเอง ชื่อเพลงว่าบทเพลงของกอริลลากับจิ้งจอกครับ เชิญรับฟังกันได้เลยครับ
ชื่อแปลก
世の中口からで任せさんにゃ、調子合わせておべんちゃらにゃ、それでもゴリラにゃ通じない。ラジコン壊された。
白いものでも黒と言え、お前のものは俺のもの。それでも狐につままれた。ギタギタにしてやる。
怖いけどおだてりゃ思いのまま。
ずるいけど無理やり言うこと聞かず。
やだぶ
なぜかいつも二人なんだかんだ違うんじ。ほらコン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 逃げるキツネとああ二人持ちつ持たれず。フレンドオブザハート心の友よ。
แม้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 เป็นเพลงที่มีพลังไม่ใช่ย่อยเลยนะครับ แต่น่าเสียดายจริง ๆ นี่เป็นรางวัลปลอบใจนะครับ ห้องน้ำที่บ้านเลอะไหมครับ
แปรงขัด โอ้ดีจังเลยครับ แบบนี้ห้องน้ำที่บ้านใสปิ๊งแน่นอนเลยล่ะครับ
ซึนิโอะเพื่อนรัก
จ๊ะจ๋า
นี่มันคนละเรื่องกับที่นายฝันเลยนี่หว่า
เอ๊ะ
เฮ้ยหยุดนะเจ้าบ้าเฮ้ย
เจ็บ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 แม่จ๋าช่วยดูด้วยเจ็บเจ็บอย่า
นี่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 หยุดนี่นะบอกให้หยุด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 เฮ้ย
อานั่นจันบินใจแอน
อ่ะจะมีไหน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 เฮ้ยหลอกฉันนะหลอกมานี่เลย
แบะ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 เจ็บเจ็บเจ็บ
ตาย
เฮ้ย
เจ็บโอ้ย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 
แล้วแย่จังเลย
แต่พอเห็นสองคนนั้นแล้ว
โอ้ย โอ้ยหยุดนะหยุด
รู้สึกว่าเข้าขากันได้ดีจังเลยอะน้อง
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
หยุดเลยนะสิเนี่ยอ่ะ
โอ้ยช่วยด้ว ย
หยุดเดี๋ยวนี้
Doraemon ตอนไพ่แห่งความสุขที่แสนน่ากลัว
ฮะ ไพ่สำรับนี้ไม่เอี่ยมเชียว ถ้าเอาไพ่สวยๆแบบนี้ไปเล่นอีแก่กินน้ำกับชิสุกะคงสนุกน่าดูเลย เออ อ้าวรู้ได้ไงเนี่ยฮะ
พูดเรื่องอะไรกันเหรอ โนบิตะทำเหรียญหล่นไว้ตรงหน้าบ้าน ฉันก็เลยเอามาให้
หืม ขอบใจนะคือเออ ไหนๆก็มาแล้วมาเล่นไพ่กันเถอะ
ได้จ้า
เฮ้ยไม่มีเนี่ยอยู่ไหนล่ะอยู่ไหนไม่มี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 ทำหล่นเอาไว้ที่ไหนกันนะเราเนี่ยแย่ชะมัดเลย
โอเค ใบนี้ครบแล้ว
อ่ะ
เอา วายแพ้อีกแล้ว
โอ
<laughs> ฉันแพ้ซะแล้วล่ะ
้ เออฉันเองก็เหลือใบหนึ่ง
ฮะ
อ่ะนี่นะ
เอาใหม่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 
เอาล้างก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ย
โอ๊ ยอุ้ยขอโทษนะเจ็บเปล่าวะ
อืมไม่หรอกจ้า อะ
หืม
อ๋อ
อะไร
เอ๊ะ เอ๊ะ ไพ่เอสพอดำหายไปไหนก็ไม่รู้จ้ะ
อืม แปลกจัง เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยนะ
ฉันไปก่อนแล้วนะ
อืม bye bye
บ๊ายบายจ้า
<laughs> ถึงจะเจ็บหน้าผากนิดหน่อยแต่ก็โชคดีจังที่ได้เล่นไพ่อีแก่กับชิซุกะเนี่ย
เฮ้ยจะไอ้นายเอาไปใช้อย่างนั้นเหรอ
อ้าวใช่
นั่นนั่นมันไพ่แห่งความสุขนะปะโถเอ้ย
ฮะ ไพ่แห่งความสุขเหรอ
เฮ้ยมันจะทำให้ความปรารถนาของคนที่ถือมันน่ะเป็นจริงอะสิ
อ๋องั้นเหรอถ้างั้นก็เข้าใจแล้วมีหน้าล่ะพอคิดว่าอยากเจอชิซุปะปุ๊บชิซุกะก็มาหาปั๊บเลยหูไพ่นี่มันดีจังเลยแฮะ
อืม เฮ้ย
เอ้ย
โลกนี้น่ะไม่มีอะไรหวานหมูหรอกนะ
ฮะ
ไม่ใช่ว่าเกิดแต่เรื่องดีๆแล้วทุกอย่างก็จะจบสักหน่อยทันทีที่ความปรารถนาเป็นจริงไพ่จะหายไปหนึ่งใบเลย
เอ้ย ที่เอสโพดำหายไปก็เพราะอย่างนี้เองเหรอ
เฮ้ยพอความปรารถนาเป็นจริงไพ่ก็จะหายไปทีละใบ เอออีตอนใช้หมดทั้งห้าสิบสองใบจะเหลือแต่โจ๊กเกอร์เดียวสิ มันยุ่ง นายจะต้องชดเชยโชคดีที่ได้โดยรับเคราะห์ร้ายทั้งหมดในคราวเดียวกัน
เฮ้ยอำกันหรือเปล่าเนี่ย
โจทย์เรื่องจริงเลย
พูดจริงงั้นเหรอ
โอ้จริงอืมอืมอืม
เออ ไอ้ของแบบนี้เอาคืนไปเลย
เอา
อ้า เฮ้ย
โอ้ จะอ่ะเออ
คราวนี้อะไรอีกล่ะ
เออ
เฮ้ย โดราเอมอนไพ่นี่
ต่อให้เอาไปทิ้งนะมันก็จะบินกลับมาหาเจ้าของอยู่ดีนั่นแหละ
เจ้าของคือนายไม่ใช่เหรอ
ถึงจะครั้งเดียวแต่ว่าถ้าใครใช้ก็จะกลายเป็นเจ้าของใหม่เลยไง
อย่างนั้นเหรอ
แต่ถ้ามีคนอื่นอยากได้นะมันก็จะนับเป็นเจ้าของคนใหม่แทนไง
เอางั้นนายก็เอาไปสิ
เอ้ยไม่เอาหรอกไม่เอา
ช่วยมันช่วยเอามันไปที
ไม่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 เอาไม่เอาใครจะอยากได้
นะนะนะเอาไปทีเอาไปทีเอาไปที
โนบิ
ละของน่า
ขอร้องละ
ตะ
กลัวแบบนั้นน่ะเราไม่เอา
ขอร้องละ
แม่ได้ยินว่าสอบได้คะแนนไม่ดีอีกแล้วเหรอ
ขอร้อง เออ
ลูกนี่ใช้ไม่ได้เลยจริงๆ
เอ้ยช่วยด้วย
อ่าไปแล้วค่ะ
จะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปเร็ว
ค่ะบ้านโนบิค่ะ อุ้ยตายเช็ดสื่อเองเหรอ
เฮ้ยรอดไปที
อ๋อควรจะดีใจแน่เลย
เอา ทำทำไมอ่ะ
นายก็ลองนับไพ่ดูใหม่สิ
เหรอ สามโพธิ์ดำเหรอ เอ้า เธอจำไม่ผิดเมื่อกี้นี้เฮ้ย สองโพธิ์ดำหายไปแล้ว
ก็เพราะว่านายน่ะหนีแม่ออกมาได้สมความปรารถนาแล้วไงเล่า
แต่ว่าฉันไม่ได้ขอสักหน่อย
ถึงได้บอกไงแล้วว่ามันน่ากลัวสรุปแล้วไม่ว่ายังไงก็หนีไพ่นี่ไม่พ้นหรอก
เอ้ย
จ้า จ้า
ทำไงดีอะ
มีแต่ต้องยกให้คนอื่นที่อยากจะได้มันนั่นแหละ
อ้าวเป็นอะไรไปน่ะ
อ๋อ
เออเอ๋ย
ทำไมทำหน้าจืดกันแบบนั้นล่ะ
เออคือว่า
คือคือฮ่าฮ่าฮ่า
ครับมันเผาร้อนๆอร่อยอร่อยไหมจ้ามันเผาร้อนๆจ้า
ฮ่าฮ่า
มันเผามาแล้วจ้า
เฮ้ทำให้ความปรารถนาทุกอย่างเป็นจริงได้งั้นเหรอไพ่นี่ดีจังเลยนะยกให้ฉันได้ปะ
เออแต่พอเหลือแค่ไพ่โจ๊กเกอร์เคราะห์ร้ายก็จะมาเยือนนะ
อ่ะนั่งไม่เป็นไรหรอกนะ
เฮ้ยเอ้ยเอาเหรอเฮ้เอาก็ให้เขาไปเลย
อ้าวงั้นเหรอ อ๋องั้นก็เอาไปเลย
Thank you นะ <laughs>
เออ เอาไปแล้ว
<laughs> ชโยรอดไปที
อ่าโชคดีไปเนาะแต่ว่าพอนึกถึงชะตากรรมของเซเนโอแล้วมันก็เศร้าใจจังอ่ะ
อืม นั่นดิ
อยากจะไปปารีสจังเลยอยากจะเดินเล่นที่ริมแม่น้ำแซงไปพลางแต่งกลอนไปพลางจัง
อ๋อพูดจริงอย่างนั้นเหรอคะ
ฮะ
อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวฉันจะบอกเขาให้นะ ลูกโอจ๋าคุณพ่อบอกว่าต้องไปเจรจาธุรกิจที่ปารีสจ้า
เอ๊ะ
คุณพ่อบอกว่าจะพาพวกเราไปด้วยนะลูกนะ
อ๋อจริงเหรอครับแม่
จ้า
<laughs> เอ้ยหายไปใบหนึ่งจริงๆด้วยไพ่นี่มันสุดยอดไปเลยอะ
จะยกไพ่แห่งความสุขให้ มันคืออะไรงั้นเหรอ
ไพ่เนี่ยนะทำให้ความปรารถนาเป็นจริงได้ด้วยทุกครั้งที่สมหวังไพ่ก็จะหายไปหนึ่งใบทีนี้พอเหลือแต่โจ๊กเกอร์ใบสุดท้ายเคราะห์ร้ายก็จะมาเยือนไงล่ะ
ไอ้ ซิเนอะ
ใจ
แกเอาของน่ากลัวแบบนั้นมายัดเยียดให้ฉันเหรอเนี่ยแกหน่อยโดนโดน
เดี๋ยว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 ก่อนสิแอนใจเย็นๆแล้วก็ฟังฉันให้จบก่อนนะ
ได้ไหนพูดมันดิ
เฮ้ย
บอกให้รีบๆพูดไง
นี่อะครับ
นี่
คือคือว่าตอนนี้มันยังเหลืออีกตั้งสี่สิบเก้าใบรีบขอให้ตัวเองสมหวังแล้วยกให้คนอื่นไปสักก็หมดเรื่องไงอะ
อ่ะนะ เฮ้ยฉันมีของอยากได้เต็มไปหมดเลย <laughs> ดีละ เอายูนิฟอร์มเบสบอลหรือเอาเกมดีนะเราเฮ้ย เฮ้ยโดรายากิแบบกองเป็นภูเขาก็อยากกินฮะแต่ว่าถ้าใช้ไพ่เยอะเกินไปก็จะเกิดเรื่องน่ากลัวขึ้นใช่ไหมล่ะเพราะงั้นแค่มีเงินก็พอแล้ว
ทาเคชิ
ให้แม่จ๋าผมขอโทษจ้า
แกเก็บลอตเตอรี่ที่คนก็ทำหล่นไว้ไปส่งที่ป้อมตำรวจใช่ไหมลูก
เอ๊ะ
ใบนั้นน่ะถูกรางวัลด้วยนะแต่ตำรวจก็บอกว่าไม่มีเจ้าของมาแสดงตัวนะ
เรื่องจริงเหรอเนี่ย
โทรศัพท์มันต้องคุยรีบๆนะไว้คราวหน้าเรานัดเจอกันแล้วกันนะจ้าจ้าแบบนั้นก็เข้าท่าดีนะงั้นแค่นี้ก่อนนะ โนบิตะมาคุยเรื่องเมื่อกี้ต่อสิ
หนีกันเถอะ
เอ้ย แม่นั่นยังโกรธอยู่เลยนะเนี่ย
อืม ดูท่าจะยังเข้าบ้านไม่ได้อีกสักพักนึงเลยอ่ะ
<laughs>
ฉันน่ะลองขอพรกับไพ่ดูละพอขอปุ๊บนะคนที่บ้านก็ซื้อให้เลยอ่ะ
เหมือนกัน
เออนี่นี่นี่ที่พูดหมายถึงไอ้นั่นเหรอ
ก็ใช่แล้วล่ะได้มาเพราะไพ่แห่งความสุขอ่ะ
เออเออคือ
พอทุกคนสมหวังแล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนไปนะ
เห็นว่าเคนนะเขาได้กีตาร์ส่วนฮารุโอะก็ได้คอมพิวเตอร์ละ
อ้าวโนบิตะ
ทำไมนายไม่บอกฉันบ้างเลย
เอา
เออ ไม่เห็นต้องรีบให้คนอื่นไปสักหน่อยอ่ะ
เอาก็แต่แต่แต่ว่า
ต้องไปเอาคืนมา
เอ้ยนี่นี่อย่าเลยนะอย่าเลย
ฉันจะไปขอให้กลับบ้านได้ ไพ่อยู่ไหนเหรอ
ก็ให้เซซมุไปแล้วอ่ะ
ฮะ
อยู่ที่โยชิโกะอ่ะ
เฮ้ยใช้ไพ่ไปกี่สิบคนแล้วเนี่ย ไพ่อยู่กับเธอหรือเปล่าอ่ะฮะ
จ้า
นี่ช่วยคืนให้ทีได้ไหมล่ะ
ได้สิจ้า
ขอบใจนะ
ฉันก็เหมือนกัน
อ้าว
กำลังกลุ้มเลยอ่ะที่มันเหลืออยู่แค่สองใบ
ฉัน
ไม่จ้ะ
ฉันไม่อยากได้แล้วช่วยเอาคืนไปที
ไม่ได้มันเป็นของเธอแล้ว
เอ้ยไม่นะ ถ้าเกิดสมหวังอะไรขึ้นมาสักอย่างแล้วก็ ก็จะเหลือแค่โจ๊กเกอร์ เอ้ย
รับมันเผาร้อนๆอร่อยอร่อยไหมจ้ามันเผาร้อนๆมาแล้วจ้า เจ้าเด็กบ้าทำอะไรเนี่ย
เออขอโทษด้วยครับ เฮ้ย โอเคนี่แหละนี่แหละแบบนี้นี่นี่นี่
เฮ้ย
ฝังให้แน่นไปเลย
นี่น่ะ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  เฮ้ย
โอ้ย
เดินพี่เขาเลย
เฮ้ยทำไงดีอะ ฮะ ฮะ เฮ้ยนี่แน่ซ่อนไว้ในนี้ โอ้ยโอ้ยตายแล้ว โอ้ย จะทิ้งก็ทิ้งไม่ได้ จะกลับบ้านก็กลับไม่ได้เฮ้ยแล้วที่นี่จะทำไงดีเนี่ย แต่แค่ ไม่ขอความปรารถนาสุดท้ายก็พอนี่นะใช่เลยล่ะ แค่นั้นก็ไม่มีปัญหา
อ้าวคุณแม่ของโนบิตะนี่นะ
อุ้ยคุณครู เออโนบิตะสอบได้คะแนนไม่ดีอีกแล้วใช่ไหมคะ เด็กคนนี้ใช้ไม่ได้เลยล่ะค่ะ
ไม่หรอกครับไม่ต้องไปดุเขามากนักก็ได้เดี๋ยวจะหมดกำลังใจซะจะยิ่งดูแลลำบากขึ้นน่ะ
เอางั้นเหรอคะ งั้นวันนี้จะยกโทษให้เขาก็แล้วกันนะคะ
เฮ้ยดูท่าเราจะกลับเข้าบ้านได้แล้ว แต่ไอ้แบบนี้ คงไม่ใช่ว่าไพ่มันช่วยให้เรากลับบ้านได้หรอกนะเออ ว้าย ตายแล้วเหลือแค่โจ๊กเกอร์ใบเดียวแล้ว
อื
เคราะห์ร้ายชุดใหญ่กำลังจะมาเยือน โดราเอมอน โอ้ย อะไรกันเนี่ย นี่แล้วคนคนนั้นจะเป็นยังไงบ้างอะ
อ๋อก็จะถือว่าคนนั้นน่ะกลายเป็นเจ้าของไปอะสิ ถึงจะไม่รู้ว่าเป็นใครก็เหอะน่าแต่ก็น่าสงสารจังเลยอะ
เมื่อครู่นี้ตำรวจจับโจรวิ่งราวผู้โชคร้ายได้นะครับ
ข่าว
เออข่าวข่าวอะไรเนี่ยเหรอ
เฮ้ยข่าวอะไรอะ คนเมื่อกี้นี่นี่นะ
อ้าวเหรอ
โจรคนดังกล่าวเหยียบเปลือกกล้วยลื่นตกลงไปในบ่อน้ำทิ้งพอขึ้นมาก็โดนสุนัขไล่กัดอีกสุดท้ายก็วิ่งหนีมาถึงป้อมตำรวจถึงได้โดนจับกุมดังกล่าวครับ